Go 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 มาลิ go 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 ไปมีผู้คุมอยู่เอ้า
We don't know where the victim is.
ชอบจริงชอบจัง
We don't know whose homeless camp this is. All we know right now
พ่อก็เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกแรดจริงๆเลย
trauma to him.
เมื่อคืนนี้ก็เอาออก
Filkins and Karacostas head back to homicide to interview Nathan,
ดูยา ไว้ยังอยู่ ในชุดนอนอยู่เลย
the man who alerted 911.
มันไม่ได้ออกไปไหน
I'm really curious to know how this guy knew that there was a body down there. I mean, that's a pretty isolated area.
แอบมองแม่ แอบมองแม่ ไอ้อ้วนไอ้ตัวเล็กมาแล้วไอ้ตัวเล็กมาแล้ววิ่ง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  หยุดหยุดหยุดอีกเอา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 
So,
ไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะเนี่ย Come on dog you go come on กิน เนาะมามา
They called for you.
Dog come on in Mali got a pool come on ป๊าป๊า No
Is a Native American female in her 40s.
เอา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 วิ่งหน้าตั้งเลย มานี่ มา
What about me?
<laughs> ปิดกันผัว
Yeah.
<laughs> ได้ลูกแล้วปิดประตูล็อกเฉย
When he discovered the body.
เอาวิ่งกันหูดับ เอาคุกกี้ Do you want a cookie? Where is it? In here? เดี๋ยวก่อน เอาอะไรลูกพัพโรนี่อีกแล้วเหรอ มันน่าเบื่อมากเลยนะ ผมจะกินอะไรกันล่ะลูก ไอ้ขนมไอ้กล่องนั้นมันหายไปไหนแล้ววะ เอาพัพโรนี่แล้วกันนะลูกเนาะ
For Maddie's last
ไปไหนอะหมดแล้วเหรอ โอ้ in the table here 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 the chicken
And she's got a
นี่เจอแล้ว
Consuming in public, trespassing, aggravated robbery. These are homeless type offenses that she could be after.
ให้แฝบก่อน มาเรีย มาเรียบีกัน
We need to find Maddie and talk to her.
ดูมัน
Now we went back out.
Duke come back it's cold No we not go เอาละเอาละอ่ะอ่ะอ่ะเอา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  ทางก็มี มันต้องไปตรงเนี้ย ตรงที่มันไม่มีคนเนี่ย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 เห็นไหมทางไอ้ดุกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แม่ทำทางไว้ให้งามๆบอกเอา ต้องแต่ว่าหิมะมันนุ่มไง หิมะมันนุ่มมาก มันปลิว เนี่ย โอ้อันนี้สวย น่ามาใส่นี่เนาะ น้ำดงน้ำแดง หนาวเว้ย Come on guy Come on boy girl โอ้ย บักหำหน่อยดูกมองเงียวก็มี ทางก็มีลูก เป็นตาซังคักเด้อเดี๋ยวนี้ ไปลูกไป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  Come on Bye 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 Let's go Molly let's go ยังไม่มาอีก ต้องไปจิกใช่ไหมเนี่ย Bye bye คุกกี้ Bye bye.
I'm not ready yet, okay? Not now.